ครับ
ตังเนี่ย
สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนกลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับ Yee Channel นะครับ วันนี้นะครับก็จะพาเพื่อนๆมาตั้งเบรครถโม่ปูนนะครับ รถโม่ปูนคันนี้ก็ได้เป็นรถจีนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่าจะเป็นรถรุ่นอะไรนะครับ ก่อนที่เพื่อนๆจะรับชมคลิปนะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ไปดูกันเลยครับ
ไป เยี่ยม ไป
เรามาดูนะครับว่าน็อตที่เราไขตั้งเบรกอยู่ตรงไหน อยู่ตำแหน่งนี้นะครับ ของแต่ละฝั่งก็จะมีเหมือนกันนะครับ เราก็ลองเช็คเบรกตั้งเบรกให้ครบทั้ง 10 ล้อเลยนะครับ ไปกันเลยครับ
ไป เยี่ยม ไป เหยียบดิ ไป
ไปเทสรถดูนะครับว่าเบรกเป็นยังไง เรามาดูกันอีกทีนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็ได้ตั้งเบรกรถคันนี้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเราลองไปเทสเบรกกันนะครับว่าเบรกอยู่หรือเปล่า ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดทุกคลิป เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคน สวัสดีครับ